จะให้ดูเปตอง รอบตัดเข้า4ทีมนะครับคู่นี้ใครชนะเข้า4 ทีมระหว่างทีมป้านิพาพรกับทีมนครรังสิตนะครับ
เพื่อแล้วก็ เรามาทำให้เขา แล้วก็ยังเก็บมา
เพราะว่าที่ให้ดูเนี่ย
สนามอยู่ เอ๊ะ
กีฬาเปตองเนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับป้านิพาพรนี่70บวกเลยนะครับ เล่นมาแต่เช้าเนี่ยยันจะเข้า5 ทุ่มแล้วยังโอ้ ห่างครับ
เนี่ยออกนอกหน้านอกตาอย่างเงี้ย
อี
เชียร์ เชียร์ไม่ได้นะเดี๋ยวให้ใบเหลืองไม่เชียร์
เอาใบแดงก็แล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะด่าในนี้
<laughs> รอใบแดง
ได้
เดี๋ยวไอ้นั้นคอมเมนต์มา กูกำลังดูมันมึงจะหัวเราะหา พี่เดือนเข้าอยู่2 ลูกแล้วนะครับ
อันนี้ทำไมมานั่งแล้วอ่ะ
โตแล้วสู้เมีย
จริงดิ
สู้เมียไม่ไหว โดนละ
ลวงเข้าอีกลูกนึง
ปักเขาให้ เออ สามแต้มสี่แต้มไม่ได้
ลอง
เป็นสองแต้ม
พี่เดือนเปลี่ยนได้ลูกหนึ่งจะห่างครับ
เล็กตีดีจริงเหรอ
อี
แล้วเห็นเนี่ยที่เห็นเล่นเนี่ย
เมื่อก่อนเล็กตีดีกว่านี้อีกเนาะ
ใคร
เล็ก ด็อกเตอร์
อ๋อด็อกเตอร์
ย้อยไปติดย้อยไปติดดีนี้
เออ ตรงตรง คือตีนะตรงแค่ตรงเนี่ยใช้ได้
วันนี้ผมตีไม่ดีตรงนี้ตี
ดูต่อครับดูต่อ น้องนี่มันไรไปตอง
อ๋อ
คนที่ตาม3,000
อะไรอ๋อมันต้มของไอ้หวิว
มัน แต่ก็อร่อยกว่านั่นแน่ๆ
เออ มันนี่อร่อย
น้องเพชรจะตีไกลขนาดนี้ยังตีนะ
มันหวานด้วย
ได้
นะ
ไปเก็บมาจากตลาดติดเมืองที่เขาทิ้งแล้วไง
เหรอหลังไปเอามาอีกนะ
ที่ไหนนะ
ตลาดติดเมือง
แล้วกูจะตามถังขยะ
เหรอ
มาดูนะรถเข็นเนี่ย
โอ้ย
แตงโมเนี่ยไม่มีรอยผ่ารอยอะไรเลยนะมันดีดนี่รู้เลยว่า แดงไม่แดง
รู้ไหมทำไมเขาต้องทิ้ง
แล้วเขาเอามาทิ้งแล้วคนจะมีคน
ไม่รู้ไหมเขาถึงเขาทิ้ง
อ่า
สี่มุมเมืองเนี่ยถ้าเอารถไปจอดขายมีเวลา
อ่า
สมมติว่าเหลือเข่งหนึ่งจะไปเช่า
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่คุ้มก็ต้องทิ้งไงพี่นพ
หมายถึงยังไงนะ
คือเวลาเนี่ย
คือถ้าขนเข้ามาคันหนึ่งรถคันหนึ่งมันเจ็บเป็นคันเลยแล้วนี่มันขายไปขายไปมันเหลือแค่เข่งเดียวอย่างเงี้ยมันจะไปเช่าที่เพิ่มมันไม่คุ้ม
เขาให้เวลา คือ มันก็เอามาทิ้งมาให้คนกิน
มันก็ทิ้ง
เหรอ
ไม่งั้นก็บางที
ถ้า
อ๋อเขาไม่เป็นเวลา
ตลาดอ่ะ เขามีเวลา
อ๋อ
แต่บางเจ้ามันก็มีรู้จักกันในแผงกลางวัน
คือ ก็เอาไปให้
ถ้าไม่หมดก็ไปให้แผงกลางวันส่วนมากมันไม่ค่อยมีพวกนี้มันเวลาขนเข้ามาต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ถ้ามันขาย
มันก็ต้องขนทิ้ง
ตอนเช้านะถึงประมาณ5 โมงเนี่ยคุณจะขายหมดไม่หมด ถึงเวลา5 โมงคุณต้องเก็บกลับถ้าไม่เก็บกลับมันใช้รถกวาด
ต้องไปทิ้ง
เหรอ
กวาดเตียนเลย
ใช่ต้องรำกวดทิ้งหมด
กวาดปุ๊บปรับ
เหรอ
ใช่
ใหม่ปรับใหม่ปุ๊บได้เวลามาวางเขาก็จะมาวางใหม่
คือถ้ามึงไม่ออกเอาออกจากตรงนั้นมึงก็ต้องไปเช่าแผง
เหร
เช่าแผงในสี่มุมเมืองนั่นแหละ
นอกจากจะเช่าเป็นแผงแล้วเอออย่างแผงนั่นแหละแต่ไม่เป็นไร
เช่าใหม่อีกทีหนึ่งเป็นลอกใหม่
ไม่ใช่น้อยนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดักรอตรงทุเรียน
แผงเนี่ย
เอ้าหนุ่มทุเรียนไม่ค่อยมีหรอก
ทุเรียนมันอยู่ในแผงอะ
เออ
เพราะเจ้าแผงเราเนี่ยเถียงแผงมันจะไม่ทำแต่เป็นลานไม่ได้
เออ
เนี่ยมันทำโดมคุมแล้วทำเป็นลานลานเหมือนรถไปจอดขายอย่างเงี้ยวางขายอย่างเงี้ย
มันไม่แฟร์เหมือนตลาดไทยตลาดไทยมันเก็บทีเดียวเข้าไปขายหมดค่อยออก
ย่ำยากแล้วเล็กย่ำยากแล้ว หัวเราะเขา
เตะแกนหน่อยโอ้
หัวเราะเขาโอ้โห ตัวเองไปไหนก็ไม่รู้
อยากกินเต้น เต้นเดียว
อันนี้ทีมนครรังสิตรู้สึกจะได้สี่แต้มเนี่ยสี่แต้มเลย
นี่
ทีหนึ่งทีสองทีสาม
อยู่นี่หมดแล้ว
โอ้ไปกลับแล้วเรา
ดีไหม
ขอเงินรางวัลเหรอ
เออดีไหมเนี่ยทำไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยโอ้โห เวลามานะขอให้ทำ ขาดดูก็รู้อยู่
เออ
อยู่นี่ในพฤกษาคนเยอะเนาะ
เยอะ
แล้วมันวันนั้นมาทำไฟด้วยกันของเกงทำงานไปเสื้อสามตัวเกงสามตัว
วันก่อนนั้นก็14ทีมเดี๋ยวจับเบอร์ก็โซเหลกันลงเบอร์
ก่อนลิงทองไม่เข้ามาว่ะพฤกษาเล่น แพง20แต่ชงจะสู้เดี๋ยวนี้มาเกิดอะไรขึ้นกับลิงทองเขาไม่เข้าไปเล่นกันนะ
เขาบอกว่าพี่แรมชอบล็อกเบอร์
ฮะ
เขาบอกว่าคนใหญ่คนโต2-3คนชอบล็อกเบอร์
ลบล็อกเบอร์
ดีแจก
แต่เอสไปสมโพธไปเงี้ยจะ
อ๋อ
แจกไปตามเลย
ถูกล็อกไปหมด ก็เหมือนช่วงหนึ่งที่พฤกษาหายอ่ะที่พี่จุ๋มจับฝา
เออ
ก็ไป จับในมือไว้คนเดียวล็อกเอาอยู่คนเดียว
ช่วงที่จับเบอร์ จำ
ก็หายหมดเลย
เมื่อก่อนได้ยินพี่จุ๋มเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่เป็นหรอก เดี๋ยวนี้เขาฝีมือเขาพอตัวเขาตีได้เขาไม่เป็นนะ
เขาก็แปลกใจเลยคู่อยู่คนเดียวเดี๋ยวก็คู่เดี๋ยวก็คู่เขาก็แปลกใจแล้ว
แต่ไม่ได้
ไม่ต้องจับฝา
มีวันหนึ่งพี่พลเข้ามาเล่นกัน3รอบคู่คนทั้ง3 รอบ
มันจับล็อกยังไงถึงให้
ตั้ง12เบอร์
ฮะมันจับล็อกยังไงให้คู่กันได้ว่าจับยังไง
เอาก็จับฝาไว้
ก็ให้มือตีจับก่อน
เออ
แล้วเขาก็รู้
สมมติว่าพี่พลได้เบอร์3
เออทำได้ไงวะคู่ยังงง
ยังไม่เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน ตอนนี้น่าจะฝั่งนครรังสิตนำ4แต้มนะครับ
หมดแล้วเหรอเล็ก
อันนี้ปานิพาเข้ามา ปานิพาเข้าหลุดแล้วครับหัวนี้
เดี๋ยวแจ้งมัน
เล่นไม่ชนะไม่ต้องกลับบ้านนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับ
โอ้ยบาวิวตีผิด
ไอ้เมีย
ทำไมพุ่งขนาดนั้นอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยยังไม่ขาดทุน
ลูกนี้ก็จะตี
มา ขึ้นแรงไง
พี่เดือนนี้ก็ไม่รู้จักชื่อครับเนี่ย น้องเพชรมันเข้ามา
ดูคนนี้เขาไลฟ์
เขามีคนติดตาม 3,000 นะเขาคนดูเขาเกือบพันเหมือนกัน
ใช่
เนี่ย
เขากำลังเปิดใหม่ไง
ตีของเรา
เท่าไหร่
ติดตาม 40,000 กว่าไม่มีคนดู <laughs> ไลฟ์สด
<laughs>
จนไม่กล้าไลฟ์
เอาติดตามก่อน
มากกว่าเล็กอีกเล็กก็กี่หมื่นก็20,000กว่า
ใช่ ของผม 47,000 นู่น มันไปสายท่องเที่ยวซะมากกว่า
เออท่องเที่ยวมีคนดูเยอะนะเท่าไหร่แล้วท่องเที่ยวเนี่ยคนอ่ะ
ไอ้ YouTube
เออ
58,000 อันนี้ 47,000
ตอนนี้ได้เดือนละเท่าไหร่
Facebook
พวกนี้ถึงแสนยัง
ผมไม่ถึงหรอกมันก็แบบ
เอาเดือนละ50,000ก็พอแล้ว
โอ้ถึงแสนก็เงินรายได้ประจำไง <laughs> รายได้ประจำมันก็อยู่ตัวอยู่แล้ว เสียดายไอ้ห่านั้นไม่น่าปิดด่านเลย
เดี๋ยวเขากำลังสู้กันอยู่เดี๋ยวเขา
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้าแหละ
เปิดแล้ว
ทำไมล่ะ
ไขปริศนามันได้มันปิดด่านไง พอเราแจะเจมันออก
ฮะ
พอแจะเจมันออกไงพอรู้วิธีเอามันปิดด่าน
นี่
ออกไม่มีใครได้แต้ม
ตอนนี้ยังปิดด่านอยู่
ปิดถึงไม่ปิดก็ไม่ไปหรอกเกลียดมัน
เดี๋ยวเขากำลังยิงกันแล้วเดี๋ยวเขายิงแป๊บเดียวก็จบแล้ว
เกลียดบักฮุนเซน ไม่ยอมมันทำไมวะผมก็งง
โอ้ยมันพวกนี้มันมีไอ้ระบบวงในกันกับไอ้พวกนั้น
การเมือง
เดี๋ยวนี้คุณเซนเหมือนเป็นพ่อของพวกมันอ่ะตอนนี้
การเมือง กองทัพเราน่าจะเหนือกว่าอยู่ด้วย
กำความลับไว้เยอะใช่ไหม กำความลับไว้เยอะเงินเอาจากประเทศไทยเนี่ยพวกนักการเมืองไปฝากไว้ไปทิ้งไว้เท่าไหร่ทำอะไรไม่ได้ไม่สั่งเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับผู้รู้ดี
เดือนเข้าสวย
เอาไปหาทหารน่าจะดีอยู่ ทหารนี้ทหาร
เขาเข้าเกมป่ะน่ะ
ทหาร
เพชรตีโอ้เพชรตีโดนในลูกนี้
กันดั้มไง
เรียนที่พูดแล้ว
ว่ามา
กวางวิ่งไปไหนนะกวาง ไม่รู้ จะเพชรว่าจะเกมหลายครั้งนะเห็นประเสริฐบอกใช่ไหมประเสริฐ จะเพชรอ่ะ
ให้น้ำอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันก่อน อันนี้พี่เดือนนะเป็นต่ออยู่เยอะอยู่ พี่เดือนได้ใกล้เกมมานั่นน่ะ นั่นไงพี่แต้มพี่เดือนไป8-9แล้วน่ะ
อันนี้เพิ่งเกมแรกใช่ไหม
อันนี้ใครชนะเข้ารอบไปเลย ใครแพ้มาตัดล่าง สงสัยจะได้ดูจนถึงตัดนั่นแหละ
โอ้โหดีครับเท่าไหร่
วางมันเล่นดีมันชอบมันตีมันไม่ค่อยได้ออกมาเหมือนจะเป็นการสอนเฉย
เพชรตอนนี้เน้นเต็มที่เลยตอนนี้
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับครับทั่วไปนะฮะ รอบ8ทีมนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะทีมกบ4ทีมที่4ทีมที่2ทีมที่1 จูบางใหญ่ทีมที่1นะครับน้องมีตังนะครับเตียนองทีมที่2ทีมที่1แล้วก็
โอ้
หนองงูเห่านะครับ ขอเชิญที่โต๊ะกรรมการครับ D1 นะฮะทั่วไป D1 ทั่วไปนะครับ ทีมกม4ทีมที่4ทีมที่2ทีมที่1จูบางใหญ่ทีมที่1น้องมีตัง เสียนองทีมที่2ทีมที่1แล้วก็หนองงูเห่านะครับขอเชิญที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
อันนี้ปลาเข้ามา โอ้ยเลี้ยวก่อน
เอาเลยเต็มที่
เอาเข้ามา เปลี่ยนกันได้
ดูพี่นิพาเตาะตัวเองเข้ามาจนได้ เปลี่ยน
ก็น้องคนนี้ก็ตีแม่นแกนดอก มาเสียแต้ม
กัปตันแแบบอยู่นะ ไปชาร์จแบตไว้ สวยงาม เยี่ยม ที่นั่งนอนดีๆ อาหารโลก มาเก็บแน่ ก่อนนะมึงเนี่ยฮะ
เป็นไรอะไม่ได้เป็น ว่า มันก็ร้อนอยู่ไหมอะ เอ้าทีพี่จ่ายแพ้เหรอ
ทีมพี่อะไรนะ
โดนไงก็จะโดนแก่น
คนตีเปตองชื่ออะไร
ไหน
คนเนี้ย
ไม่เหรอ
เอ้า
เดือน
ฮะ
ชื่อเดือน
ชื่อเดือนเหมือนกันเหรอ
เดือนกับเดือน
เดือนเหมือนกัน
โอ้โห
เดือนกับเดือนเหรอ
เดือนกับเดือนเหรอ
10
อื้อหือ
8 10 9
แบตเตอรี่จะหมด
แพ้ก็ตกรอบ
ใครก็ตก
ป่านิพาเข้าแวบ แสดงว่าเปลี่ยนน้องเพชรเดินมาแต่มือ เดือนโหลดใช่ไหม
แม่บอกว่าแม่กำลังทำอันนี้อยู่
แสดงว่าสนามนี้มันเข้ายาก
แม่กำลังทำไอ้
เที่ยวหอม
ไปสนาม
ฮะ
ยาก
ไอ้ไม่ถึงอีกแล้ว ไอ้พอโยนแรงเลยไปเลย
เหมือนจะหมด
โอ้ยตีเต็มจังเลย ถึงหมดเลย
ปวดหัวเลย อะไรอย่างนั้นวะเนี่ย
น้องเพชร อ๋อ
ต่อยดีๆเบี้ยวไปไหน
กดไปเปลี่ยนจนได้
พรุ่งนี้ผมเล่นฟรีอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ น้าเล่นฟรีด้วยได้ไหม
ได้
ทำไมวะ
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับครับทั่วไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้เราต้องแบ่งไปเป็นสาย 20
อายุรวม70 ปีนะฮะรอบ8ทีมนะฮะ ท่านได้ทำการจับฉลากแบ่งสายของท่านเองแล้วนะครับ ในสายที่1นะฮะใช้สนามแข่งขันที่12และ13นะฮะในสนามแข่งขันที่12นะครับทีมกม.4 ทีมที่2พบกับทีมกม.4 ทีมที่1นะครับสนามแข่งขันที่13นะครับชูบางใหญ่ทีมที่1นะครับ พบกับทีมน้องมีตังนะครับ ในสายที่2นะฮะใช้สนามแข่งขันที่14และ15ในสนามแข่งขันที่14นะครับทีมเสียนองทีมที่1นะครับพบกับทีมหนองงูเห่า ในสนามแข่งขันที่15นะฮะทีมกม.4 ทีมที่2 พบกับทีมเสียนองทีมที่2นะครับ
โอ้เมื่อกี้ป้านิพาได้ แต้มเฉยเลยได้ขึ้นแต้มมาก่อน
ใช้11 คะแนนเหมือนเดิมนะฮะ ชนะ2ครั้งเข้ารอบนะครับแพ้2ครั้งตกรอบพร้อมแล้วทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
บ้องโอ้ เดือนตีผิดแล้วครับ บ้อง เต็มเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวเจอเขาได้
ก็มึงเข้าไปละสามใบได้ มึงเข้าไปสามใบไม่รู้
พี่เดือนต้องตัดนะครับ พี่เดือนจะได้ตีอย่างเอาหลุดเนี่ยพี่เดือนหลุดรอบนี้ ดูพี่เดือนเข้าลูกนี้ ตอนนี้เสียเปรียบแล้วนะครับพี่เดือนเข้ามา โอ้พี่เดือนเข้าเปลี่ยนด้วย เห็นว่าอีกสายหนึ่งด็อกเตอร์แพ้ เจ้าภาพแพ้ทีมจากนวมินทร์ น้องเพชรตีลูกนี้ต้องโดนนะครับ เพื่อควางความได้เปรียบ
นิ่ง
เพราะว่า มือตีฝั่งหนึ่งเหลือแต้ม อ้าวได้ด้วยช็อตสองด้วย เหลือลูกเดียวจะคุมอยู่ยังไง
ไม่ถึงตอนหลุดอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ยุงก็กัด
พี่เดือนยังเหลือลูกหนึ่ง นึกว่าพี่เดือนหมด
ยุงเพียบเลยเนี่ย
เยอะ เดี๋ยวดูคู่นี้เสร็จก็จะกลับนะ
โอ้ยหลุดเฉยเลยเรา เธอขอโทษ
ตียับเลย
ไม่ไหวกวางก็มันตีอย่างเดียวเลย
โอ้พี่เดือนเกือบลากแก่นด้วย
กูยิ่งเข้าไปยิ่งมาตี
เขาจะกะพิงลูกล่างนะครับไม่พิงอ่ะ ยังแพ้ลูกป่านี้พาพรอยู่ เพชรจะตีเอ้าชนะนี่เพชรได้ไปตี ดูลูกตีเพชรนะครับ ถ้าตีถูกจะได้เยอะนะครับ ตุ๊บ ป่านี้พอได้หนึ่งแล้ว ไอ้ลูกคนละลูก จะได้ไหม3 แต้ม โอ้มานิ่มๆเลย เจ็ดเข้ามา3 แต้ม ไอ้ขึ้นมาเท่าไหร่ ไอ้ขึ้นมาแล้ว คู่ป้านิพาก็หนีแล้ว คะแนนเหมือนจะเป็น10แล้วนะครับ10-5 ดูจะ พี่เดือนเข้าดี
แม่กะว่าได้ถ้วยแน่แล้วนี่เรา เป็นบ้าแล้ว
เอาถ้วยนะ
ไม่เอาแล้ว
เหลืออยู่นี่ โอ้โห
เธอก็หลุด อาย เอาผิวหลุดเยอะ ทำหน้าไปก่อนเพื่อน หาลองเกมเกมไม่ถึง
ลูกนี้10 แต้มแล้วนะครับ อ้าวปานิพาหลุดแล้วรอบนี้คงจะไม่รอดแล้วแหละน้องเพชรต้องตีแก่นแล้ว ถ้าไม่ตีแก่นไม่รอดแน่ๆ ได้ไปฉายกับ ม้วนคู่เดิม
เก็บของใส่รถ กระเป๋ายาย กระเป๋าอะไรอยู่ก้นกระเป๋าเก็บ โอ้แล้วแกน
โอ้เล่นแก่นนะครับไม่ได้ตีลูกเพราะว่าตีลูกก็ไม่รอดประมาณนั้น พอเอาแต้มเดียวลูกเสียเปรียบ เพชรตีโอ้ยเดี๋ยวเอาเจ้าแก่นอย่างเดียว แก่นตีแก่นตีแก่นครับ ให้โดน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  โอ้โห ยอมแล้วยอมแล้วป่านนี้พาไปตัดล่างต่อครับกับคู่เดิม